สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาอัปเดตกลุ่ม 3 นะคะ เราชนะนะ ใครที่เข้าไป ในแอปเป๋าตังวันนี้เนาะก็ไปยืนยันตัวตนแล้วเนาะ ยังไม่ได้เนาะก็รอวันที่ 15 นะคะสำหรับกลุ่ม 3 ผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีโครงการคนละครึ่งและก็เราชนะเนาะสำหรับกลุ่ม 3 เรานะคะ เราสามารถเข้าไปในแอปเป๋าตังได้นะ อัปเดตแอปแล้วก็ เข้าไปที่ g wallet เนาะเขาก็จะให้ถ่ายรูปบัตรประชาชนเนาะเรากรอกข้อมูลพอเรายืนยัน เลขบัตรประชาชนนะคะ เขาก็จะขึ้นคำนี้นะคะ บอกว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน หรือระบบกำลังดำเนินการตรวจ หลังจากลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วระบบกำลังดำเนินการตรวจการลงทะเบียนของท่านอยู่ หากท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนนะ สามารถลงทะเบียนได้นะคะที่เว็บไซต์ของโครงการนะคะ www.raochana.com และก็อื่นๆเนาะแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะ คือเราอยู่กลุ่ม 3 เนาะธนาคารกรุงไทยเขาก็เลยนะคะ ให้ลงทะเบียนในวันที่ 15 เป็นต้นไปนะคะ 15 กุมภาพันธ์ เนื่องจากว่าในวันที่ 12 กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นของกลุ่ม 2 นะคะ ก็คือกลุ่มผู้ที่มี สิทธิ์คนละครึ่งและก็เราเที่ยวด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าระบบล่มเนาะเขาก็เลยแยกออกมาเป็นกลุ่ม 2 กลุ่ม 3 จะดีกว่านะคะ เพื่อให้ระบบเสถียรและก็รองรับการลงทะเบียนได้อย่าง ครบถ้วนนะคะ แล้วก็รวดเร็วเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ